จ้า พบพ้อกันกับยายแสงอีกเหมือนเดิมนะคะ แฟนคลับ FC ผู้น่ารักค่ะ มื้อนี้พาไปพบพ้อกับสาวน้อยมหัศจรรย์นะคะ สาวน้อยมหัศจรรย์หรือต้าวน้อยของเฮาเด้อค่ะ บอสน้อยของเฮานะ จากเสียงวิหคค่ะ โอ้โห สุดยอดอีหลีเด้อค่ะ สาวน้อยน่ารักตัวแทนแห่งบ้านเสียงวิหค น่ารักสุดๆ อีหลีค่ะ น่ารักบ่มีที่ติ น่ารักจนแบบ โอ้โห แฟนคลับ FC คอมเมนต์เข้ามาแบบจัดเต็มแบบว่าดูคู่เหมือนจอมป่วนเจ้าอารมณ์ ลูกสาวนาคีน้อยสู้ชีวิตมากเลยค่ะ ว่าซั่น โอ้โห รักนะคะ รักนะคะ พุ้น มีแต่พ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับ FC คอมเมนต์เข้ามาให้เพียบเลยค่ะ สำหรับต้าวน้อยของเฮาเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ เพิ่นก็มาพร้อมกับตุ๊กตา ตุ๊กตาน่ารัก ซึ่งเป็นตุ๊กตาที่เพิ่นอยากได้มากมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่อยากได้มากๆ พ่อนกพงศกรก็ตามหาจนเจอ ตามซื้อมาให้จนได้ สำหรับตุ๊กตาตัวโปรดของลูกสาว ตุ๊กตาที่ลูกสาวชอบ มันเป็นสิ่งใดที่เนาะ พ่อจ๋านี่ก็สุดยอดอีหลีค่ะ มาถึงก็ลูกสาวอยากได้ตุ๊กตาแบบนี้ เพิ่นก็ตามหาจนได้เจอจนพ้อจนได้เอามาให้ลูกสาวเนาะ ซึ่งน้องอ๊ะอายก็ชอบมากรักมาก ถือว่าเป็นตัวแทนของพ่อจ๋า แต่งหน้าเสร็จแล้วจ้า มาพร้อมตุ๊กตาตัวแทนของพ่อจ๋า น่ารักน่าเอ็นดูจังเลยค่ะ ว่าซั่นเพิ่นว่า น้องอ๊ะอายเนี่ยนะคะ สุดยอดอีหลีค่ะ อีหล่าสมกับที่พ่อจ๋าคิดฮอดและก็เป็นห่วงทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นเนาะ เฮ็ดได้ใจพ่อจ๋าของเพิ่นอีหลีค่ะ สำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพร ซึ่งเป็นอิหยังล่ะ เป็นตัวแทนของพ่อได้ดีสุดยอดเนาะ เบิ่ง นี่เห็นบ่ ตามจนได้ตุ๊กตามาให้ลูกสาว เห็นบ่ค่ะ สิ่งที่ลูกสาวชอบ พ่อจัดให้ เห็นบ่คะ น่ารักมากเนาะ เห็นบ่คะ นี่ นี่ สมกับ นี่ สุดยอดอีหลีค่ะ กับสำหรับอ๊ะอาย สกุณาพรของเฮาเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเป็นภาพที่พ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับ FC หลายคนนี่ คือแบบชอบมากๆ ไปทางใดอีหล่านี่ โอ้โฮ อยู่ในหัวใจของพ่อแม่ FC ตลอด อาบูตาบีจ้า ฝันดีจ้า ว่าซั้น เพิ่นแฟนคลับ FC บอกว่าอาบูตาบี ว่าซั้น สุดยอดอีหลีค่ะ สำหรับอาบูตาบีจ้า ฝันดีจ้านี่ คือมันเป็นภาพที่ไม่ธรรมดาจริงๆ เนาะ เป็นภาพที่เห็นแล้วพ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับ FC ก็ชื่นใจ ชื่นอกชื่นใจ ปลาบปลื้ม สุดยอดนะคะ นี่ นี่ประชันกันแล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะ สุดยอดบ่ค่ะ นี่ล่ะ ว้าว ลูกสาวใครน่ารัก น่ารักจังจัง สวยน่ารักสมวัยมากๆ เลยค่ะ ฝากพี่ๆ แม่ๆ พ่อๆ คอยเป็นกำลังใจให้อีหล่าแหน่เด้อจ้า คือพ่อเพิ่นกะเป็นห่วงลูกสาวเนาะ ลูกสาวเพิ่นจะไปขึ้นค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ซึ่งเป็นค่ายใหญ่ เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะ แล้วน้องอ๊ะอายก็มีตัวแทนคุณพ่อไปด้วย ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ คือสิ่งที่หนูชอบ สิ่งที่หนูอยากได้ พ่อจัดให้ทุกอย่างนะคะ จัดให้ สวัสดีค่ะ เพราะมากเลยค่ะ พ่อจ๋าลูกจ๋าคือกันจ้า แม่นอีหลีค่ะ คือกันอีหลีค่ะ น่ารัก น่ารักทั้งคู่ น่ารักทั้งพ่อจ๋า น่ารักทั้งลูกจ๋าเนาะ อีหล่านี่ ไปทางใดนี่ ไม่มีคนชื่นชอบ ไม่มีค่ะ มีแต่คนเมตตา มีแต่คนให้ความรัก ให้ความเอ็นดูเนาะ ซึ่งทางหม่ามี้ตู่ก็เป็นห่วงหลานเนาะค่ะ ย่าๆ ปู่ๆ ย่าๆ ก็เป็นห่วงหลาน พากันวิดีโอคอลส่งกำลังใจให้หลานกันเป็นแถวเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ นี่ แต่ละคนเป็นห่วงหลานพู้น ส่งกำลังใจ ส่งกำลังใจรัวๆ เนาะ คือต้าวน้อยเนาะค่ะ เสียงวิหคเนี่ยคือเป็นที่แบบดวงใจดวงหนึ่งของหมอลำเสียงวิหคซั่นเถาะ เป็นหัวใจดวงหนึ่งของพ่อจ๋าเนาะ ลูกจ๋านี่ คือพ่อจ๋านี่คือจะห่วงมาก เทคแคร์มาก ปกตินี่ถ้าพ่อจ๋าบ่มี คือแบบบ่ได้เฮ็ดอิหยังมา บ่เกิดอิหยัง บ่แบบ บ่ได้ไปเสริม บ่ได้ไปศัลยกรรมมานี่ พ่อจ๋าสิบ่ห่างลูกจ๋าเด้ สิติดตามตลอด สิดูแลตลอด แต่ก็น้องอ๊ะอายก็ไม่เสียใจนะคะ เพราะน้องอ๊ะอายมีตัวแทนของพ่อจ๋าติดตัวไปตลอด ซึ่งเป็นภาพที่น่ารัก เห็นบ่คะ แต่ละภาพนี่เนาะ คิดถึงน้อง จนว่าพ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับหลายคนนี่บอกว่า โพสต์ออกมาเลยค่ะว่า คิดถึงน้องอ๊ะอายเวอร์ชั่นนางเอกน้อยใส่ชุดสวยๆ แล้วค่ะ ว่าซั่น แฟนคลับ FC หลายๆ คนก็คิดฮอดนางเอกน้อยของเฮาเวอร์ชั่นแต่ละเวอร์ชั่นที่ผ่านมาเนาะค่ะ เอา มื้อนี้เนาะ ก็เห็นอีหล่าน้อยของเฮาเนาะ ได้ตุ๊กตาสมหัวใจ สมดังใจ สมปรารถนาที่พ่อจ๋าจัดให้ทุกอย่าง ลูกจ๋าต้องการอะไร พ่อจ๋าจัดให้หมด ซึ่งเป็นภาพที่น่ารัก เป็นพ่อลูกที่คู่บุญ เป็นพ่อลูกคู่บุญอีหลี เกื้อกูลซึ่งกันและกันดีอีหลีเนาะ เห็นแล้วก็ปลื้มค่ะ พวกเฮานี่ปลื้ม ปลื้มสุดๆ เด้ค่ะ บ่แม่นปลื้มธรรมดา ปลื้มแบบ ปลื้มจนแบบบ่มีคำอีบรรยายนั่นเถาะเนาะ ซึ่งน้องอ๊ะอายก็เป็นคือจั่งใดล่ะ เป็นเด็กที่ เด็กน้อยคนหนึ่งคือมีความผูกพันกับ เห็นตุ๊กตาเห็นหยังบ่ได้เนาะ สำหรับเด็กน้อยผู้หญิงนี่เนาะ ก็สิชอบมาก ก็สิหยังมาก ซึ่งมันเป็นภาพที่เฮ็ดให้เฮาเห็นแล้วปลื้มใจ เอ้า มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ FC ผู้น่ารักแค่นี้ล่ะจ้ะ หากผู้ใดชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า มื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีจ้า